สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าชาวตากชุดที่ 1 เมื่อปีพ.ศ. 2479 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ตากเป็นจังหวัดในภาคตะวันตก บางหน่วยงานจัดให้อยู่ในภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย ตากเป็นหนึ่งในหัวเมืองที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปี มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ นับตั้งแต่สมัยสุโขทัย ทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่งดงามหลายแห่ง ยังเป็นจังหวัดที่มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นๆ ถึง 9 จังหวัด คำขวัญประจำจังหวัดตาก คือ ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม ไปดูภาพเก่าชาวตากในอดีตกันครับ ภาพที่ 1 บรรยากาศความร่มรื่นของป่าไม้ ริมสองข้างทางถนนจากเมืองตากหรือเมืองระแหงไปชายแดนประเทศพม่า เมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2479 อำเภอเมืองตาก เดิมชื่อเมืองระแหง อดีตมีชาวมอญมาอาศัยอยู่ ดังมีหลักฐานศิลปะมอญปรากฏอยู่ ซึ่งตัวเมืองเดิมตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตาก ภาพที่ 2 ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำปิง ฝั่งตะวันตก ระหว่างเส้นทางเมืองตาก หรือเมืองระแหง ไปอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 3 พ่อค้าหาบผักขายในช่วงเช้าที่ตรอกบ้านจีน เมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2479 บ้านเรือนในชุมชนตรอกบ้านจีน มีลักษณะเรียงตัวเป็นแถวยาว เลียบริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิง ซึ่งเป็นบ้านไม้ที่มีลักษณะผสมผสานกันทั้งศิลปะสมัยอยุธยา แบบจีน และคลาสสิกในสมัยรัชกาลที่ 5 ภาพที่ 4 บรรยากาศและสภาพศาลากลางจังหวัดตากหลังเก่า อำเภอเมือง หรือเมืองระแหง เมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 5 ซุงไม้สักจำนวนมากที่วางเรียงรายริมฝั่งแม่น้ำโดยมีเรือที่ใช้สัญจรไปมาและบรรยากาศบ้านเรือนชาวบ้านริมแม่น้ำปิงที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 6 บ้านลักษณะคล้ายกระท่อมท่ามกลางต้นไม้สักและป่าไผ่กิโลเมตรที่ 95 ระหว่างเส้นทางเมืองตากหรือเมืองระแหงจังหวัดตากไปอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 7 ผู้คนบ้านเรือนและถนนในหมู่บ้านที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 8 กังหันน้ำในแม่น้ำปิงบริเวณบ้านตากอำเภอบ้านตากเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 9 ชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่บนภูเขาเดินทางมาที่บ้านตากอำเภอบ้านตากริมแม่น้ำปิงเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2479 และภาพที่ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายบรรยากาศบ้านเรือนชาวบ้านร้านค้าถนนในชุมชนเมืองตากทางด้านตะวันออกเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2479 ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ